สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบเช่นเคยกับบ้านน้ำยำสร้างอาชีพ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆทำเมนูสร้างอาชีพเป็นเมนูเพื่อสุขภาพกันครับ เมนูนี้คือเมนูน้ำเต้าหู้ครับ เมนูนี้สามารถทำทานเองก็ได้ หรือว่าจะไว้ทำขายสร้างอาชีพก็ได้เหมือนกันครับ ที่สำคัญน้ำเต้าหู้สูตรนี้มีความหอมมันเข้มข้นกลมกล่อมมากครับ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากวันนี้ผมใช้เป็นถั่วเหลืองนะครับ หน้าตาถั่วเหลืองก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ผมใช้ของยี่ห้อไร่ทิพย์นะครับนี่ตอนที่เรายังไม่แช่หน้าตาถั่วเหลืองจะเป็นแบบนี้นะ พอเราแช่แล้วนะครับ ผมแช่ประมาณ สาม ชั่วโมง ถั่วเหลืองจะมีความพองขึ้นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ล้างถั่วเหลืองสัก สองถึงสาม น้ำนะครับ เพื่อให้น้ำมันใสขึ้นครับ เราจะล้างจนให้น้ำมันเริ่มใสประมาณนี้นะครับ พอน้ำเริ่มใสแล้วเนี่ยเราก็กรองออกเลยครับกรองน้ำออกเลย ก็จะประมาณนี้ ขั้นตอนนี้เราจะนำถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วลิสงเนี่ยนำมาปั่นก่อนนะครับ ปริมาณก็สามารถแบ่งปั่นได้ตามความต้องการนะครับ ในการใช้โถปั่นนะครับ แนะนำให้ใช้โถปั่นที่มีมอเตอร์เนี่ยแรงวัตต์สูงนิดนึงนะ แนะนำให้ใช้โถปั่นที่มีแรงวัตต์ หนึ่งพันแปดร้อย ขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันจะปั่นได้ดีมากกว่าแรงวัตต์น้อยๆนะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงครับ เราจะแบ่งปั่นก็ได้หรือว่าจะใส่ทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งปั่นนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าส่วนนี้เราจะเอาไว้ต้มกับน้ำเต้าหู้นะครับ เดี๋ยวผมจะนำน้ำเปล่าเนี่ยนำมาแบ่งปั่นกับถั่วเหลืองก่อนนะครับ ปิดฝาปั่นเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำน้ำถั่วเหลืองเนี่ยนำไปกรองกับผ้าขาวบางเลยครับ แล้วก็บีบคั้นน้ำจนให้เหลือแต่กากถั่วเหลืองนะครับ ถ้าทุกคนไม่ใช้ผ้าขาวบางอะครับทำให้เวลาเราเราบีบคั้นน้ำเนี่ยมันจะมีกากของถั่วเหลืองเนี่ย ตกลงเหลือไปเยอะนะครับ เวลาทานเนี่ยจะไม่อร่อยนะ เราก็บีบคั้นให้มันเสด็จเสด็จเลยครับ นี่นะครับก็จะได้เป็นกากแบบนี้ กากแบบนี้เราจะคั้นสองครั้งนะครับ เราจะยังไม่ได้ทิ้งนะ เพราะว่ากากแบบนี้มันยังมีหัวเชื้ออยู่นะครับ มันจะมีหัวเชื้อพวกน้ำถั่วเหลืองอยู่ เดี๋ยวผมจะนำกากเนี่ยนำไปปั่นกับน้ำเปล่าอีกรอบครับ เพื่อให้ตัวน้ำถั่วเหลืองเราเนี่ยจะมีความเข้มข้นสูงครับ แล้วก็นำน้ำเปล่า เทใส่เลยครับ เห็นไหมครับ สังเกตว่าหัวเชื้อของน้ำถั่วเหลืองเนี่ยมันจะยังเข้มข้นอยู่ เห็นไหม เราก็บีบคั้นน้ำเหมือนเดิมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ก็จะได้กากแบบนี้ ผมจะคั้นประมาณสองรอบนะ ถ้าเกินสองรอบแล้วเนี่ย มันจะไม่ค่อยเข้มข้นแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำถั่วเหลืองที่เหลือนำมาปั่นกับน้ำแล้วก็คั้นแบบนี้ให้หมดเลยครับ หลังจากที่เราคั้นน้ำเต้าหู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำเต้าหู้มีสีที่ขาวขุ่นแล้วก็ข้น เทคนิคสำคัญเลยของสูตรนี้ เราจะใส่ตัวถั่วลิสงคั่วไปด้วยนะครับ หลายคนถามว่าถ้าไม่นำถั่วลิสงไปคั่วได้ไหมคำตอบก็ได้ครับ แต่ว่าถ้าเราคั่วเนี่ยทำให้กลิ่นเหม็นเขียวของถั่วลิสงเนี่ยมันจะไม่มีนะครับ มันจะมีกลิ่นหอม และทำให้น้ำเต้าหู้เนี่ยจะมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่เหม็นเขียวด้วยครับ อันนี้คือเทคนิคสำคัญนะ อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะครับ โอเคไหม เสร็จแล้วผมจะนำใบเตย ใบเตยนี้ต้องใช้เป็นใบเตยหอมนะครับ ทำให้น้ำเต้าหู้เนี่ยจะมีความหอมอร่อยมากยิ่งขึ้น วิธีเช็คว่าใบเตยหอมหรือเปล่า ให้เรานำมือไปบีบกับใบเตยแบบนี้ แล้วก็มาดม ถ้าใบเตยหอม มันจะมีกลิ่นหอมของใบเตย กลิ่นจะติดมือเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใบเตยไม่หอม เอามือมาลูบแบบนี้ มาบีบแบบนี้ กลิ่นก็จะไม่ติดมือ สำคัญมากนะครับ เพราะว่าใบเตยมีส่วนทำให้น้ำเต้าหู้เนี่ยมีความหอมอร่อย นำใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็เปิดแก๊สครับ ในการเคี่ยวน้ำเต้าหู้ ผมจะใช้ไฟปานกลางที่ค่อนข้างอ่อนนะครับ เราห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด ไม่งั้นน้ำเต้าหู้มันจะเดือดพล่าน และทำให้น้ำเต้าหู้เนี่ยมันจะแห้งด้วยครับ ถ้าทุกคนอยากให้น้ำเต้าหู้มีความเข้มข้น เราต้องให้ตัวน้ำเต้าหู้เนี่ยมันอยู่กับไฟนานๆ ให้ให้ไฟปานกลางหรืออ่อนเนี่ยมันจะนวด มันจะเคี่ยวจนให้น้ำเต้าหู้เนี่ยจะมีความเข้มข้น หอมกลมกล่อม และมีความมันมากยิ่งขึ้นด้วยครับ ยิ่งเรานวดนาน น้ำเต้าหู้ก็ยิ่งหอมอร่อยนะครับ ยิ่งเข้มข้นนะ ระหว่างเราเคี่ยวต้องคอยนำกระบวยมาคนก้นหม้อแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นไหม้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวก้นหม้อเนี่ยมันจะไหม้ เพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยมันไหม้ง่ายนะครับ ที่สำคัญไฟห้ามแรง เราจะคนก้นหม้อแบบนี้ไปเรื่อยๆ คอยคนเป็นช่วงๆนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยมันยังมีกลิ่นเหม็นเขียวอยู่ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานิดนึง ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที แต่ว่าถ้าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยน้ำเต้าหู้จะมีกลิ่นหอมเข้มข้นมากอร่อยมากครับ ตอนนี้น้ำเต้าหู้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ วิธีสังเกตว่าน้ำเต้าหู้มันเดือดหรือยัง มันจะมีฟองขึ้นเล็กๆแบบนี้ แล้วก็จะมีควันขึ้นเยอะๆถ้าแบบนี้ให้สันนิษฐานว่ามันเดือดแล้วนะครับ เราห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะ เพราะว่าก้นหม้อเนี่ยมันจะไหม้ง่ายนะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ โอเคไหม วิธีการเก็บรักษาเราต้องแช่ตู้เย็นนะครับ เพราะว่าถ้าเราไว้ในอุณหภูมิปกติ มันจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะว่าน้ำเต้าหู้เนี่ยมันจะเสียค่อนข้างง่ายนะครับ โอเคไหม ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับสำหรับน้ำเต้าหู้ของเรากลิ่นหอม มันเข้มข้นมาก ที่สำคัญสูตรนี้มันโดยธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องใส่ครีมเทียมเลยนะครับ เมนูนี้อร่อยปลอดภัยดีต่อสุขภาพด้วยครับ โอเคไหม ก็ท่านเพื่อนคนไหนนะครับที่อยากมีอาชีพหรือว่าอยากเอาไว้ทำทานกันในบ้านหรือว่าในครอบครัวเนี่ยก็สามารถลองนำเอาสูตรนี้ไปลองทำตามกันได้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครทำตามเนี่ยต้องขายดีแน่นอนครับก็ท่านเพื่อนชอบคลิปนี้และเห็นว่าเป็นประโยชน์ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมเองต้องขอตัวลาไปก่อน และพบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ